สำหรับการต่อผ้ายางนะครับ อันนี้ขอบคุณช่างฟิลนะน้องฟิลนะครับ พอดีเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ต่อแบบนี้หรอก ผมก็ให้ตัวได้ประมาณเนี้ยคือพอลมมันปะทะตัวว่าวอะครับ พอลมมันปะทะตัวว่าวปั๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นถุงนะครับ มันจะเป็นถุงในการรับลมนะครับในอันนี้แปะเสร็จแล้วนะครับ แปะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ผ้ายางหรือว่าผ้าล่มเนี่ยให้มันให้ตัวได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันให้ตัวได้ประมาณเนี้ยคือพอลมมันปะทะตัวว่าวอะครับ พอลมมันปะทะตัวว่าวปั๊บตรงเนี้ยมันจะเป็นถุงนะครับ มันจะเป็นถุงในการรับลมนะครับ ในการอุ้มลมเอาไว้นะครับ แต่ว่าบางทีมันตึงเกินไปอะถามว่าเล่นสนุกไหมเล่นสนุกนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอามาเล่นเป็นสายค้างคืนอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกับว่าวปีกแข็งด้วยเนี่ย มันจะอยู่ลมค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันสวยครับ มันสวยแล้วก็มันดันสนูดีนะครับสำหรับการต่อผ้ายางนะครับ อันนี้ขอบคุณช่างฟิลนะน้องฟิลนะครับ พอดีเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ต่อแบบนี้หรอก ผมก็ใช้วิธีต่อแบบเอาเขาเรียกอะไรล่ะ เอากาวยางนะครับ ต่อเลยนะครับ แต่ว่าเห็นน้องมันต่อเนียนดีนะครับเพราะผมก็เลยถามว่าใช้อะไรต่อนะครับ น้องบอกว่าใช้กาวสองหน้านะครับกาวสองหน้าแบบบางนะครับ ต่อประมาณนี้นะครับ ก็มันจะช่วยให้ต่อได้สวยขึ้นเอางี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นที่รู้กันนะครับ ใครที่เล่นเป็นผ้ายางเนี่ย ความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อผ้านี่แหละนะครับ การต่อผ้ายางนะ เพราะว่ามันคอยแต่จะย่นนะครับนะ ก็ใช้เป็นกาวสองหน้านะครับ เดี๋ยวเตรียมความพร้อมนะครับ ช่วงกลางเดือนนี้เราได้มันกันอีกแน่นอนนะครับ